สูงวัยน้ำหนักน้อย ผอม กล้ามฝ่อ หนังติดกระดูกเนี่ยกินอะไร คืออย่างนี้ก่อน อย่าเพิ่งรีบไปที่วิตามิน เราต้องกินปริมาณและสารอาหารเพิ่มขึ้นก่อน เราเพิ่มถั่วหลากชนิดเนี่ยสัก หนึ่งถึงสอง ขีด ทุกมื้อต้มถั่วให้มันเละๆให้มันนิ่มๆ เอาให้มันเละเอาให้มันนิ่มมันจะได้เคี้ยวไม่ต้องนาน ไม่ต้องเมื่อยกราม แล้วเราก็เพิ่มไข่ เพิ่มปลา เพิ่มอะโวคาโด หรือเราอาจจะเพิ่มเป็นเรื่องของโปรตีนพืชสกัดที่ผมทำสูตรไบโอเพียวก็ได้ เพิ่มวันละหนึ่งซอง
นี้อร่อย
อันนี้แม่ก็ทาน
ทุกวัน
ทุกวันใช่ไหมครับ
เช้ากลางวันเย็น
ทานแล้วเป็นยังไงบ้าง ประทับใจอะไรบ้างไบโอเพียว
ก็อร่อยดี มันไม่ขม เพราะขนาดไม่ผสม cacao ด้วยนะ ทำให้เราอิ่ม อิ่มนานหน่อยอาอิ่มนานเออ
อืม อิ่มนานอึดีไหมแม่
สบาย แม่ไม่เคยมีปัญหาเลย <chuckles> อิ่มนาน
อ่า อิ่มนานเนาะ ไม่มีหิวจุกจิกไหม
สี่ ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงนะ
ระหว่างมื้อ บางทีกินถั่วด้วย แล้วก็มื้อ หลังมื้ออาหารไม่กินโปรตีนด้วยเนี่ย โอ้ กว่าจะหิวก็นู่นน่ะ สามโมง สี่โมงแล้ว
อ่า ก็คือห้าชั่วโมงไปเลย
เป็นมื้อเย็น ใช่
สี่ห้าถึงหกชั่วโมง ไม่ใช่ว่ากินแล้วไม่อิ่มนะครับ
อืม
ความหมายของแม่หมอคือทานแล้วอิ่มนาน สี่ห้าหก ชั่วโมง ไม่หิวระหว่างมื้อ
อืม
เนี่ยเราทำแบบนี้ก่อน เรากินโปรตีนมากขึ้นก่อน เรากินไข่ กินปลา กินอะโวคาโด กินถั่วเมล็ดอ่อน กินธัญพืช ถ้าเราขี้เกียจเคี้ยวเนาะ เอาไปปั่นรวมกันเลยนะครับ ใส่ผลไม้ที่เราชอบ ใส่นมถั่วเหลืองไม่หวาน หรือนมธัญพืชอะไรก็ได้ที่ไม่หวาน
อืม
แล้วก็ปั่นรวมกันดื่ม สำหรับคนที่น้ำหนักน้อย ท่านไปเรียงมาเลย ผลไม้ชอบอะไร ผักท่านชอบอะไร เพิ่มอะโวคาโด เพิ่มโปรตีนพืช สูตรไบโอเพียวที่ผมทำ สูตรบำรุงลำไส้ สู้มะเร็ง ใครอยากได้สูตรนี้พิมพ์ว่าโปรตีนพืช